Morning ค่ะ คุณมนามู
Morning ครับ
สวัสดีครับ ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ
อยู่นี่ครับ
จ้าเอก่อนจ้าเอ
ตะเอ
เอ๊ะเอ
เอ
ปิกาบู เอ๊ะเอ ปิกาบู
อยู่นี่
ปิกาบู
อยู่นี่ครับ
เอ๊ะเอ๊ะดู เอ๊ะเอ๊ะ เป็นไงบ้างคะ อากาศดีไหมวันนี้ ฮัลโหล
Hello
อากาศดีไหมคะวันนี้
สวัสดีครับ
อากาศดีหญ้ายาวมากเลย นั่นแหละวิตามิน เอาเป็นวิตามินให้กับต้นไม้เรา นี่ค่ะ เช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ คุณสามีก็ ตัดหญ้าค่ะ
ตัดหญ้า
ตัดมาสองวันแล้วค่ะนี่
หญ้าเยอะ
หญ้าเยอะมากเลยค่ะ ปกติก็จะยาวแบบนี้ค่ะ นี่แกตัดตั้งแต่นู่นมา นี่ค่ะ เตียนแล้วค่ะ สะอาดเตรียมอ่องเลย นี่ค่ะ ก็ ล้อมรอบไปด้วยอากาศสดชื่นค่ะ ไม่มีแดดค่ะวันนี้ แดดร่มลมตก แล้วก็
มีลมดัง
อ๋อ มีต้นไม้กันแดด ต้นไม้กันแดดค่ะ อันนี้ต้น อันนี้ต้นอะไรคะหมอนามู
มะม่วงครับ
ต้นมะม่วง โอ้โห เก่งจริงๆ ไม่ต้องมองต้นเลยนะ รู้จำได้หมดอ่ะ โอ้โห เพราะเขาอยู่ <laughs> สามปีแล้วจำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดแล้ว ใช่ไหม จำได้หมดเลย และอันนี้ต้นอะไรคะหมอนามู ต้นอะไรคะอันนี้
กล้วย
กล้วยอะไรคะ รู้จักไหมกล้วยอะไร
กล้วยห่อ
โอ้ เก่งอีก โอ้โห กล้วยหอม เก่งจังเลยอะ ใช่ค่ะ อันนี้ต้นกล้วยหอมค่ะ ต้นกล้วยหอม และอันนี้นะคะ ต้นกล้วยอะไรคะ No no this one ต้นกล้วยอะไรคะ กล้วยอะไรคะ ไม่เคยได้สอนลืม ลืม ลืมบอกคุณสามีว่าอันนี้ต้นกล้วยอะไร อันนี้กล้วยน้ำว้า
น้ำหวา
อ่า ถูกต้องค่ะ ต้นกล้วยน้ำว้าค่ะ ส่วนใหญ่จะบอกกล้วยหอม แกก็เลยจำกล้วยหอม นี่ค่ะ รอบขอบบ้านเรา นี่แหละค่ะ บรรยากาศยามเช้าก็ เนี่ยค่ะ อากาศสดชื่นค่ะ ทุกวันก็อยู่กันตรงนี้แหละค่ะ รอบขอบบ้านนี่แหละ วนไปวนมานี่แหละ จากนู่นมานี่ จากนี่ไปนู่น ก็ครบ หนึ่งเดือน หญ้าก็ยาวตัดอีก อย่างเงี้ยค่ะ ทุกวัน หมุนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไป ถอนต้น เอ่อ ดอกไม้ ดอกอะไรนะ ลืมชื่อแล้วอะ ลืมชื่อน้องสาวบอกเมื่อวานนี้ ลืมจริง ดอก ดอกอะไรนะ บานชื่นเหรอคะ ไม่แน่ใจจะเอามาปลูกตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไป เอา ต้นไม้มาปลูกก่อนนะคะ นี่ค่ะ วันนามู bye bye see you สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ มีหนุ่มน้อยหลานชายสุดหล่อมาช่วยทำสวนค่ะ กำลังจะช่วยกันถอนหญ้าค่ะ แล้วก็จะ ปลูกต้นผักบุ้งค่ะตรงนี้ เป็นครั้งแรกใช่ไหมลูกมาร์ค เก่งมาก นี่แหละลูกพระเจ้าเก่งมากเลย โอเค เก่งที่สุดเลยลูก พระเจ้าเสริมกำลังแข็งแรงแข็งแรงค่ะ สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีทุกคนสองหนุ่มสองมุมสวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรคะมาร์คกับคุณสามีทำอะไรคะ ถอนหญ้าเก่งมาก คุณ ทำความสะอาดแปลงผัก โอเค น่ารักสุดๆ นี่ค่ะสองหนุ่มสองมุมช่วยกัน คุณคุณลุงก็กำลังจะไปตัดหญ้า ส่วนน้องมาร์คก็ถอนหญ้ากับคุณ คุณแม่เหนียงอยู่ตรงนี้ โอเค ดีมากเก่งมาก โอเคค่ะ งั้น ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ทำงานก่อน enjoy bye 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 สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะสองคุณลุงสองหนุ่มสองมุมค่ะ
สวัสดีครับ
หลานกับคุณลุงช่วยกัน ถางหญ้าพรวนดิน เพราะว่าคุณ คุณแม่เหนียงจะ ใช่ น้องมาร์คมาช่วยเหลือเรา น่ารักที่สุด ใช่ พาพาหลานชายมาช่วยทำงาน ออกกำลังกาย นี่ สุดยอด น่ารักสุดๆ ใช่ค่ะ เอ๊ะ อะไรนะคะ เยี่ยม เยี่ยมมาก เออ หลานชายเยี่ยมมาก เก่งมาก ฝึกตั้งแต่เด็กนี่แหละ จะได้เก่งๆ พระเจ้าเสริมกำลัง พระเจ้าอวยพรลูกเก่งมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะปลูกพริกนะคะ ตรงนี้จะปลูกพริก แล้วก็จะปลูกเอ่อ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งที่ที่ขอบสระของเรามันน้ำท่วม เดี๋ยวเราต้องไปขุดจากนู่นมาปลูกที่นี่ แล้วก็นี่ค่ะ พริกของเรากำลังออกดอกค่ะ นี่เราเพาะเองนะคะ น้องออกดอกแล้วค่ะ สุดยอดมากเลย มีหลายต้นอยู่ค่ะ ได้แหละประมาณยี่สิบกว่าต้นเกือบสามสิบค่ะ พอดีเลยจะได้มีพริกทานนี่ค่ะมะละกอก็ห้อยตรงแต่งอยู่เนี่ยค่ะ ล้ม นี่ค่ะ เก่งมาก มีเพลงฟังสรรเสริญพระเจ้าสุดยอดค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมมาร์คเก่งมาก มาร์คร้องเพลงพระเจ้าได้ด้วยเห็นไหมพระเจ้าอวยพรลูก
ไม่น้องไม่น้องไปเขียนให้ ไม่เหนียงแล้ว น้องฟังจนจำได้
เก่งมากเลยลูก ดีวันอาทิตย์คือแม่เหนียงร้องสรรเสริญพระเจ้าหนูจะได้ พระเจ้าจะได้อวยพรเราร้องได้ลูก เก่งมากเลยนี่ค่ะ รอ
โอ้โห คุณสามีก็ร้องเป็นด้วย หมดทั้งดวงใจใช่ไหมคะ เพลงสรรเสริญพระเจ้าหมดทั้งดวงใจ ทั้งชีวิตจิตวิญญาณของเราหัวใจเราขอมอบแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว อาเมนฮาเลลูยา ขอบคุณค่ะ โอเค ทุกคน bye bye enjoy ค่ะ bye bye อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ YouTube มือใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ